อิเล็กโทรลักซ์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่นครดีซีและต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นครดีซี Year End Sale แคมเปญสุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด และแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหารูปแบบเครื่องใช้ไฟฟ้า กับตัว product ต้นกำเนิดในประเทศสวีเดน วันนี้นำให้คุณเองได้เป็นเจ้าของกัน อยู่ดูแลกันกับดิฉัน MC แหวนค่ะ และตัว product ที่คุณเห็นอยู่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์กับตัวดีไซน์ที่โดดเด่น และตัวนวัตกรรมของเขาเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัย เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แบรนด์จากอิเล็กโทรลักซ์วันนี้มีให้เลือกหลากหลายรุ่นและหลากหลายราคา product เองมีตั้งแต่ในส่วนของตัวรูปแบบดีไซน์เป็นงานฝาหน้า เครื่องซักผ้าฝาหน้า รองรับตั้งแต่ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ เก้า กิโล สิบ กิโล สิบเอ็ด กิโล หรือแม้กระทั่งแบบ ทู in วัน เป็นทั้งตัวเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าในตัวเดียวกันค่ะ ใครเองสนใจ มีโอกาสได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์สามารถก้าวเข้ามา เลือกซื้อตัวสินค้าและ product กันได้ รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ก็มีให้คุณเองได้เป็นเจ้า